บทที่ สองร้อยสามสิบ หลิวซู สืบเนื่องจากการต่อสู้ระหว่างเย่เย่และตงหมิงอยู่ทำให้ธุรกิจของหอการค้าอยู่เย่ต้องหยุดชะงักลงชั่วคราว แต่จากการร่วมมือกับสำนักข่าวพิราบฟ้าในครั้งก่อนทำให้เย่เย่มีเงินเก็บมากพอที่จะสานต่อหอการค้าของเขา และถึงแม้จะเซี่ยงเฟยยอหลินจะระงับสัญญาชั่วคราวแต่เขาก็ยังแนะนำเย่เย่ให้กับลูกค้าของเขาเป็นครั้งเป็นคราวไป ในระหว่างที่หอการค้าปิดปรับปรุง ลู่จุ้นก็ถือโอกาสนี้ในการพักผ่อน เดินทางไปยังเขตสลัมตงเฉิงช่วยเหลือผู้คนที่อดอยากมอบสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตให้แก่พวกเขา เดิมทีเขตสลัมตงเฉิงนั้นเคยเป็นบ้านเกิดของลู่จุ้น หากเขาไม่ได้สกุลเหวินรับมาเลี้ยงป่านนี้เขาคงจะเกิดใหม่ไปแล้ว ในเมื่อเขามีโอกาสได้เติบโตเขาจึงอยากแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นให้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน ทันใดนั้นลู่จุ้นก็พบว่าไม่ได้มีเพียงเขาคนเดียว แต่ยังมีสาวงามผิวพรรณเปล่งปลั่ง สวมชุดสีเขียวอ่อนตามแบบฉบับชาววัง ดูแล้วเข้ากับผิวขาวนวลละเอียดของนาง คอยแจกจ่ายข้าวปลาอาหารให้กับผู้ยากไร้สองข้างถนนแบบเดียวกับเขา แม่นางผู้นั้นดูแล้วอายุเข้าสู่ ยี่สิบ ปีได้หมาดๆแต่ท่าทีสง่าผ่าเผยดูเป็นผู้ใหญ่น่าเสียดายที่ดวงตาของนางนั้นบอดสนิททั้งสองข้าง ทำให้ผู้คนที่จ้องมองนางต่างเสียดายรูปลักษณ์อันน่าเชยชมไปตามๆกัน ลู่จุ้นมาทราบภายหลังจากผู้คนแถวนั้นว่านางชื่อ หลิวซูเป็นลูกสาวคนโตสกุลหลิวที่มีชื่อเสียงในหวังตู้ นางถูกแมลงพิษต่อยเข้าที่บริเวณเปลือกตาทำให้พิษแทรกซึมและทำให้ตาบอดในที่สุด ถึงแม้ตระกูลหลิวจะทุ่มกำลังทรัพย์จ้างหมอเก่งๆมารักษาดวงตาของนาง แต่ก็ไม่เป็นผลนางจึงทนทุกข์ทรมานอยู่เช่นนี้ ลู่จุ้นที่ตกตะลึงในความงามหยาดเยิ้มของนางตั้งแต่แรกเห็น จึงหาโอกาสแวะเวียนมาที่เขตสลัมนี้บ่อยๆเขาแจกจ่ายของตัวเองไปพลางชะเง้อหน้ามองนางไป ทุกครั้งที่นางได้รับคำขอบคุณจากผู้คน รอยยิ้มของนางจะสว่างสดใสและเปี่ยมไปด้วยความไร้เดียงสาซึ่งหาได้ยากยิ่งในยุทธภพ ทันทีใดนั้นลู่จุ้นก็นึกถึงผงเบิกเนตรที่เย่เย่เคยมอบให้เขา แต่เขาก็ลังเลที่จะขายให้กับสกุลหลิวโดยที่ไม่ปรึกษาเย่เย่ก่อน ขณะที่เขาตรึกตรองอยู่นั้นกลุ่มชายฉกรรจ์ทรงโจรก็เดินตรงไปทางนาง สาวน้อยท่านฉินต้องการพบเจ้าตามข้ามาซะ ชายที่อยู่ตรงกลางเชยคางของนางขึ้น และพูดกับนางด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ เมื่อหลิวซูได้ยินชื่อสกุลฉินสีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปแต่นางก็ทำเป็นใจดีสู้เสือตอบกลุ่มชายฉกรรจ์กลับไปอย่างกล้าหาญ เจ้ากล้าดียังไงมาลักพาตัวข้ากลางวันแสกๆแบบนี้ ไปซะขืนแตะต้องตัวข้าอีกแม้แต่ปลายนิ้ว ท่านพ่อไม่ละเว้นพวกเจ้าแน่ พอชิวซูหัวหน้ากลุ่มชายโฉดได้ยินคำข่มขู่ของนาง เขาก็หัวเราะออกมาไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหมายถึงไอ้แก่หลิวกีงอเฉิง งั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่จะเดินยังไม่ไหวเลยจะมีน้ำยาอะไรมาต่อกรกับท่านฉินของพวกข้า หือ ในช่วงเวลาคับขันนี้เองชายผู้หนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าบริวารสกุลฉิน ปล่อยนางไปเดี๋ยวนี้ ชายผู้นี้คือลู่จุ้นผู้ที่อดรนทนไม่ได้กับการกระทำที่ต่ำช้าของชิวซู รนหาที่ตายหรือเจ้าหนู ชิวซูยิ้มเยาะพร้อมกวักมือให้ลูกน้องของเขาเล่นงานชายหนุ่มที่แสไม่เข้าเรื่อง ชายร่างสูงคนหนึ่งเงื้อมือตบหน้าลู่จุ้นอย่างเต็มแรงเพื่อเป็นการสั่งสอน แต่ลู่จุ้นเองก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เขาเบี่ยงหัวหลบวิถีการโจมตีได้อย่างหมดจด ก่อนยกขาเตะที่หว่างขาของชายสูงจนล้มลงไปกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวด ผู้ฝึกยุทธงั้นหรือ เมื่อลู่จุ้นเผยวรยุทธ์กลุ่มของชิวซูถึงกับอุทานขึ้นมา แต่ชายสูงที่นอนอยู่กับพื้นก็ฉวยจังหวะล็อกข้อเท้าและเหวี่ยงลู่จุ้นลงกับพื้นอย่างรุนแรงจนพื้นแตก เรียงงองง อยากเป็นฮีโร่แต่ก็เป็นได้แค่ไอ้โง่ทุย ชิวซูถมน้ำลายใส่หน้าลู่จุ้นที่นอนเกลือกกลิ้งอยู่กับพินอ มองอะไรที่บ้านไม่เคยเห็นคนทะเลาะกันหรือไง ชิวซูตวาดขึ้นครั้งหนึ่งเหล่าจีนมุงก็พากันแตกฮือออกไปแม้พวกเขาจะเหม็นขี้หน้าเจ้าถิ่นเต็มทีแต่ก็ไม่มีใครกล้าหือกับชิวซูเลยแม้แต่คนเดียว ในขณะที่ชิวซูหันหลังให้เขาลู่จุ้นก็เอามือยันพื้นยืนขึ้นอีกครั้ง เทพยุทธน้อยอยากทดสอบพลังของเทพอสูรงั้นหรือขืนเจ้าโจมตีใส่ลูกน้องข้าอีกครั้งข้าจะหักนิ้วเจ้าทีละนิ้วเลยคอยดู ลู่จุ้นไม่สนคำข่มขู่ของชิวซูแทนที่จะหนีเขากลับสืบเท้าเข้าหาชายโฉดด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เฮ้อใจกล้าไม่เบานี่แกเป็นใครกันแน่ชิวซูคุมถิ่นนี้มาเนิ่นนานแต่เขาก็ไม่คุ้นหน้าลู่จุ้นมาก่อน ลู่จุ้นแค่เสี่ยวเอ้อหอการค้าอยู่เย่ที่ผ่านทางมาลู่จุ้นหวังใช้ฐานะของหอการค้าอยู่เย่ข่มขู่อีกฝ่าย หอการค้าอยู่เย่ชิวซูอุทานขึ้นอย่างแปลกใจลูกพี่สกุลจีนะมีอำนาจมากก็จริงแต่ก็ไม่ควรไปกระตุกหนวดเสือข้าว่าวันนี้เราถอยก่อนดีกว่าขอรับชายร่างสูงย่อตัวกระซิบให้ชิวซูฟัง สมน้ำหน้าเจ้าหนุ่มเรียกเถ้าแก่ของเจ้ามาถล่มพวกมันเลยฝูงชนได้ยินชื่อของหอการค้าอยู่เย่ก็หูผึ่งพร้อมตะโกนให้เจ้าถิ่นเสียขวัญ เช่นเดียวกับแม่นางหลิวซูแม่นางจะตาบอดแต่ก็สัมผัสได้ถึงแสงแห่งความหวังที่ลอดผ่านเข้ามาท่ามกลางความมืดมิด ตรงกันข้ามกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่เริ่มสับสนและไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรต่อไปถึงแม้หอการค้าอยู่เย่จะเพิ่งมีเรื่องบาดหมางกับทันสวรรค์แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าหอการค้าอยู่เย่จะไม่ถล่มพวกเขาหลังจากนี้ สุดท้ายแล้วชิวซูจึงตัดสินใจโค้งคำนับลู่จุ้นอย่างนอบน้อมต้องขออภัยที่ข้าล่วงเกินท่าน ไม่ต้องพูดมากพวกเจ้าจะกลับไปแต่โดยดีหรือจะให้ข้ารายงานเรื่องนี้กับท่านเย่ ลู่จุ้นเขียนเสือให้วัวกลัวยกชื่อเย่เย่ขึ้นเพื่อให้พวกอันธพาลยอมล่าถอยไปและผลลัพธ์ก็เป็นไปอย่างที่คาดคิด บทที่สองร้อยสามสิบเอ็ดบุญคุณแม้ชิวซูจะมีสกุลฉินหนุนหลังอยู่แต่เขาก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะงัดข้อกับหอการค้าอยู่เย่ที่เคยเอาชนะสกุลเจียงมาได้ พวกเรากลับชิวซูหัวโจกตระหนักได้ดังนั้นก็กวักมือเป็นสัญญาณเรียกลูกน้องกลับ เมื่อเห็นว่ากลุ่มชายฉกรรจ์เดินออกไปจนลับตาแล้วบริวารสกุลหลิวก็รีบเข้ามาหาหลิวซูและกล่าวขอบคุณลู่จุ้นที่ช่วยเหลือนายหญิงเอาไว้ หลิวซูเองแม้ตาจะมองไม่เห็นแต่นางก็หันมาทางลู่จุ้นพร้อมกล่าวขอบคุณด้วยตัวของนางเอง ขอบคุณท่านจอมยุทธหากไม่ได้ท่านในวันนี้ข้าคงเรื่องเล็กน้อยน่าสักวันข้าจะกำจัดคนพวกนั้นให้สิ้นซากเองเจ้าวางใจเถอะลู่จุ้นพูดแทรกพร้อมกับประคองสองมือน้อยๆของนางเอาไว้ ในเมื่อเจ้าปลอดภัยดีแล้วข้าขอลาลู่จุ้นจ้องมองดวงตาที่ว่างเปล่าของนางอยู่พักหนึ่งก่อนจะกล่าวอำลาแม่นางหลิวแต่มือเล็กๆของนางก็คว้าแขนเสื้อของเขาเอาไว้ ท่านจอมยุทธได้รับบาดเจ็บนี่เจ้าคะมารักษาอาการที่บ้านสกุลหลิวของข้าก่อนถือว่าเป็นการตอบแทนที่ท่านผู้กล้าช่วยข้าเอาไว้ ท่าทีของนางทำให้เหล่าบริวารประหลาดใจอยู่ไม่น้อยแม้หลิวซูจะเป็นคอนมีเมตตาแต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นนางเอ่ยปากชวนใครไปบ้านมาก่อน ข้าซาบซึ้งในน้ำใจของท่านแม่นางหลิวแต่ข้าขอผ่านลู่จุ้นหน้าแดงระเรื่ออย่างเก็บอาการไม่อยู่แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ปฏิเสธนางไปและค่อยๆดึงมือของนางออกอย่างเบามือ พอได้ยินถ้อยคำของลู่จุ้นนางก็เพิ่งนึกได้ว่าการชวนบุรุษไปที่บ้านนั้นไม่ใช่คุณสมบัติของสตรีนางจึงเขินอายเล็กน้อยแต่หลิวซูก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจลง ข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไงดีดังนั้นอย่าได้ปฏิเสธความหวังดีของข้าเลยนะเจ้าคะหลิวซูพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน บริวารสกุลหลิวเห็นคุณหนูไม่ละทิ้งความพยายาม จึงก้าวมาข้างหน้าและช่วยพูดโน้มน้าวลู่จุ้นอีกแรง จอมยุทธลู่ท่านเป็นคนแรกที่คุณหนูของพวกเรายอมเอ่ยปากชวน ดังนั้นอย่าได้ปฏิเสธนางเลย เด็กหนอเด็กพี่เลี้ยงสาวอีกคนของหลิวซูก็พึมพำขึ้นเบาๆหลิวซูที่ได้ยินดังนั้นใบหน้าก็ยิ่งแดงก่ำเข้าไปใหญ่ แทนที่นางจะเบือนหน้าหนีด้วยความอาย ใบหน้าของนางกลับแสดงให้เห็นถึงความคาดหวังที่มากขึ้นกว่าเดิม ลู่จุ้นที่เห็นใบหน้าอันสะสวยของนางก็ใจอ่อน จึงตามหลิวซูและบริวารของนางไปยังบ้านสกุลหลิวณสวนหลังบ้านสกุลหลิวหลิวกิงอเฉิงผู้นำตระกูลหลิวที่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของตนก็บันดาลโทสะลงกับแก้วชาที่อยู่บนโต๊ะ เพลงงงงงงบัดซบไอ้พวกสกุลฉินเริ่มกำเริบสิบบอสารขึ้นทุกวัน หากประมุขฉินไม่มีคำอธิบายที่ฟังขึ้น เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่สำหรับหลิวกิงอเฉิงแล้วหลิวซูเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของเขา แต่สกุลฉินกลับฉวยโอกาสที่สกุลหลิวกำลังตกต่ำลักพาตัวนางไป ทำให้หลิวกิงอเฉิงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แต่หลิวซูและมารดาของนางก็ช่วยปรามหลิวกิงอเฉิงเอาไว้ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรโง่ๆลงไป ช้าก่อนท่านพ่อ ตระกูลหลิวของพวกเราไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อน หากเราเปิดหน้าสู้กับสกุลฉินโดยตรงจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงนะเจ้าคะ หลังจากที่ลูกสาวและภรรยาของเขาช่วยกันเกลี้ยกล่อม ก็ทำให้หลิวกีงอเฉิงสงบใจลงก็ทิ้งตัวลงไปบนเก้าอี้ของตนด้วยความเหนื่อยใจ เฮ้ออเอาละละข้าจะไม่ทำอะไรก็ตามที่เข้าทางพวกมันอีก หลิวกีงอเฉิงส่ายหัวให้กับความสะเพร่าของตนเองที่ไม่ยอมส่งจอมยุทธฝีมือดีไปคุ้มกันลูกสาว โอ้จริงด้วยเกือบลืมไปเลยต้องขอบคุณจอมยุทธลู่ที่ช่วยลูกสาวข้าเอาไว้ ขออภัยที่ไม่ได้ให้การต้อนรับท่านอย่างดี เจ้าสกุลหลิวโกรธจัดจนลืมนึกถึงแขกคนสำคัญไป แต่พอเขาได้สติก็รีบลุกขึ้นคำนับลู่จุ้น ลู่จุ้นเห็นดังนั้นก็รีบประคองผู้อาวุโสขึ้น ท่านหลิวกล่าวเกินไปแล้วข้าแค่บังเอิญผ่านมาจึงช่วยนางเอาไว้เท่านั้น ไม่เกินไปนักหรอกข้าละอายใจยิ่งนักนอกจากไม่สามารถรักษาดวงตาของหลิวซูได้แล้ว หากข้าเสียนางไปอีกข้าก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไร แม้ลู่จุ้นจะไม่ได้ติดใจอะไรมากนัก แต่หลิวกีงอเฉิงก็พยายามเน้นให้เห็นถึงบุญคุณที่ลู่จุ้นมีต่อสกุลหลิว ท่านพ่อ เป็นความผิดของข้าเองที่นึกอยากออกไปนอกบ้านจนต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ท่านอย่าได้โทษตัวเองนักเลย หลิวซูเห็นบิดาของตนคิดมากจึงรีบพูดแย้งขึ้น พวกท่านวางใจเถิดถึงข้าไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่อะไรแต่อาการของลูกสาวท่านไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธี รักษาเสียทีเดียว ทันทีที่ลู่จุ้นพูดจบเขาก็เริ่มรู้สึกเสียใจที่พลั้งปากออกไปจึงค่อยๆก้มหน้าลงหลบสายตาของหลิวกีงอเฉิง เพราะก่อนหน้านี้หลังจากที่ปรมาจารย์ทันสวรรค์มาเยือน เย่เย่ก็ได้กำชับเขาไว้ว่าไม่ให้เอาสินค้าออกไปโฆษณาหรือขายตามที่ต่างๆอีก เพื่อหลีกเลี่ยงความสนใจจากผู้คนไปสักระยะ แต่หลิวกีงอเฉิงไม่ได้สังเกตเห็นสีหน้าผิดปกติของลู่จุ้น พอเขาได้ยินลู่จุ้นพูดดังนั้นจึงจับไหล่ลู่จุ้นเอาไว้ และถามเขาด้วยความร้อนใจ จอมยุทธลู่ท่านพูดจริงงั้นหรือ แม้ลู่จุ้นจะอยากหันหลังกลับไปคิดทบทวนให้ดีกว่านี้ แต่เมื่อกระสุนถูกยิงออกไปแล้วก็มิอาจเรียกคืนกลับมาได้ จึงได้แต่พยักหน้าและอธิบายให้พวกเขาฟัง เท่าที่ข้ารู้มีโอสถชนิดหนึ่งที่เรียกว่าผงวิเศษเบิกเนตรที่มีสรรพคุณถอนพิษจากแมลงแทบทุกชนิดที่ส่งผลต่อระบบประสาทตาเพียงแต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะหามันได้จากที่ไหน ถึงแม้ลู่จุ้นจะไม่มียานั้นติดตัว แต่ข้อมูลจากลู่จุ้นก็ทำให้ผู้คนสกุลหลิวเริ่มมีความหวังขึ้นมา จอมยุทธลู่นอกจากท่านจะช่วยลูกสาวของข้าเอาไว้แล้ว ท่านยังให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีก ข้ารู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนักสกุลหลิวติดหนี้บุญคุณท่านแล้ว หลิวกีงอเฉิงพร้อมด้วยภรรยาคำนับลู่จุ้นด้วยความปีติยินดี หลิวซูที่ได้ยินว่ามีหนทางรักษาดวงตาของนางก็รู้สึกดีใจ จนน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาที่บอดสนิททั้งสองข้าง ไม่ว่าสกุลหลิวจะหาผงเบิกเนตรพบหรือไม่ สำหรับพวกเขาลู่จุ้นก็นับว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อคุณหนูหลิวซู บทที่ สองร้อยสามสิบสอง สืบสาวเท้าความ หลังจากที่สองสามีภรรยาสกุลหลิวพูดคุยกับลู่จุ้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ลู่จุ้นจะขอตัวลากลับทั้งสองก็ได้ขอบคุณลู่จุ้นอีกครั้งด้วยความปีติยินดี ท่านลู่จุ้นรักษาตัวด้วย เจ้าสกุลหลิวกล่าวขึ้นพร้อมส่งจอมยุทธผู้มีคุณถึงหน้าประตูด้วยตัวเอง เมื่อลู่จุ้นกลับมาถึงหอการค้าอยู่เย่ ลู่จุ้นก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เย่เย่ฟัง และทำหน้าที่ของตนตามปกติ การมาเยือนของทันสวรรค์ทำให้เย่เย่หวั่นใจไม่น้อย เขาทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝน ตราบใดที่ตงหมิงหออยู่ยังอยู่ในหวังตู้ เขาก็ไม่อาจวางได้แม้แต่เสี้ยววินาที ในขณะเดียวกันปรมาจารย์ทันสวรรค์ตงหมิงอยู่ก็ได้เข้าเฝ้าจักรพรรดิงอและพระมเหสีเจียงเหยียนที่พระราชวัง ข้าได้ข่าวว่าท่านได้ประลองกับเย่เย่มาแล้วสินะ นึกไม่ถึงนอกจากที่มันจะสังหารผู้อาวุโสของข้าไปถึงสาม มิหนำซ้ำยังบังอาจลงไม้ลงมือกับท่านตงอีกงั้นหรือ มเหสีเจียงทุบโต๊ะลุกขึ้นพูดด้วยความเจ็บแค้น เย่เย่ผู้นี้มีความบาดหมางกับสกุลเจียงด้วยงั้นหรือ ตงหมิงอยู่ถามด้วยความแปลกใจเล็กน้อย เมื่อตงหมิงอยู่ถามขึ้นมเหสีเจียงจึงสบโอกาสชักนำทันสวรรค์ให้ทำลายศัตรูคู่อาฆาตของนาง ใช่แล้ว ยามเกียรติสกุลเจียงเท่ากับยามพระเกียรติองค์จักรพรรดิ คนเยี่ยงนี้ไม่สมควรปล่อยไว้ แม้พระมเหสีเจียงจะปรักปรำเย่เย่สักแค่ไหน ตงหมิงอยู่ก็รอบคอบเกินกอว่าที่จะคล้อยตามได้ง่ายๆ ถ้าข้าบอกว่าที่หอการค้าอยู่เย่ขายสินค้า โอสถและสัตราวุธโบราณที่แม้แต่คนของหอเทพสัตราของข้ายังไม่มีปัญญาหามาได้ ท่านตงไม่คิดว่าน่าแปลกบ้างหรือ มเหสีเจียงพูดแทรกขึ้น ทันทีที่ได้ยินไม่เพียงแต่ตงหมิงอยู่ที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จักรพรรดิงอเองก็เลิกคิ้วขึ้นพลางชายตามองมาที่ชายาของตนด้วยความประหลาดใจ แม้ความบาดหมางระหว่างหอการค้าอยู่เย่และสกุลเจียงจะเป็นที่รู้กันทั่ว แต่องค์จักรพรรดิเพิ่งเคยได้ยินเกี่ยวกับสินค้าของหอการค้าอยู่เย่เป็นครั้งแรก สาเหตุที่นางเก็บข้อมูลนี้เป็นความลับ เพราะนางตั้งใจจะฮุบหอการค้าอยู่เย่ไว้เป็นของสกุลเจียง และไม่คิดจะแบ่งผลประโยชน์ให้ราชสำนัก จักรพรรดิงอที่คาดเดาจุดประสงค์แอบแฝงของนางได้ก็กัดฟันกรอดด้วยความโกรธ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักและสกุลเจียงนั้นเป็นแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อีกทั้งอยู่ต่อหน้าทันสวรรค์ เขาจึงทำอะไรไม่ได้มากนัก หากจริงอย่างท่านนะว่าเหตุใดเขาจึงขายสมบัติโบราณเป็นว่าเล่นราวกับเป็นสินค้าทั่วไปกันล่ะ ท่านตงคงไม่ทราบหอการค้าอยู่เย่ก่อร่างสร้างฐานในหวังตู้ได้ไม่นานก็เป็นที่นิยม และทำกำไรมากกว่าหอเทพสัตราที่เปิดกิจการมาหลายรุ่น หากไม่ใช่เพราะเย่เย่รู้แหล่งของสินค้าเหล่านั้น ท่านจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไร มเหสีเจียงเสริม พอได้แล้วเรื่องนี้มีมูลหรือไม่ให้ท่านตงตัดสินด้วยตัวเอง จักรพรรดิงอตะคอกเสียงดังเพื่อให้พระมเหสีสงบปากสงบคำลง เป็นที่ร่ำลือกันว่าในหวังตู้มีสำนักข่าวพิราบฟ้าที่หูตากว้างไกลเป็นหนึ่งในยุทธภพ ไม่ทราบว่าท่านพอจะเรียกเจ้าสำนักมาเข้าเฝ้าได้หรือไม่ สมกับเป็นท่านตงหมิงอยู่แห่งทันสวรรค์ ช่างหลักแหลมยิ่งนัก ย่อมได้ข้าจะทำตามคำขอของท่าน หลังจากหารือกันเสร็จสรรพจักรพรรดิงอก็ส่งสารเชิญเซี่ยงเฟยยอหลินให้เข้าเฝ้าในทันที ข้าเซี่ยงเฟ่ยอหลินเจ้าสำนักข่าวพิราบฟ้า ถวายบังคมองค์จักรพรรดิขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหมื่นปี หมื่นหมื่นปี เซี่ยงเฟ่ยอหลินคุกเข่าถวายบังคมด้วยท่าทีอ่อนน้อม เมื่อเซี่ยงเฟ่ยอหลินเหลือบไปเห็นพระมเหสีเจียง เขาก็คาดเดาได้คร่าวๆว่าเรื่องนี้จะต้องเกี่ยวกับเย่เย่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ลุกขึ้นเถอะ เซี่ยงเฟ่ยอหลินข้าได้ยินเรื่องของเจ้าจากท่านตงมาบ้างแล้ว ดังนั้นข้าถามเจ้าตามตรงเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับเย่เย่และหอการค้าอยู่เย่บ้างหรือไม่ จักรพรรดิหีกงอไม่รอช้าตัดเข้าประเด็นในทันที เรื่องของหอการค้าอยู่เย่ข้าพอจะทราบอยู่บ้าง แม้ว่าเซี่ยงเฟ่ยอหลินไม่อยากขายความลับของเย่เย่ตามที่เคยสัญญากันเอาไว้ แต่หากไม่พูดอะไรออกไปบ้างอาจทำให้ดูมีพิรุธ ดี บอกเรื่องที่เจ้ารู้เกี่ยวกับมันมาให้หมด เดิมทีเย่เย่เป็นบุตรของสกุลเย่ในเฟิงเจิ้น เมืองเล็กๆในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ ก่อนที่จะมาสร้างหอการค้าอยู่เย่ใน หลิงเฉิงด้วยวิทยายุทธที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทำให้เขาขึ้นเป็นเจ้าเมืองก่อนที่จะรวบรวมภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ได้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้น เซี่ยงเฟ่ยอหลินนั้นรู้ดีว่าจักรพรรดิหีงอต้องการอะไร แต่เขาก็พยายามบ่ายเบี่ยงเพื่อไม่ให้ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเย่เย่ บทที่ สองร้อยสามสิบสาม แขก พอได้แล้วเจ้าไม่ต้องเท้าความให้เสียเวลา เจ้าพอจะทราบที่มาของสินค้าในหอการค้าอยู่เย่หรือไม่ เมื่อเห็นเจ้าสำนักพิราบฟ้าพยายามบ่ายเบี่ยง จักรพรรดิหีงอก็รีบตัดบทและถามเข้าประเด็นในทันที แม้เซี่ยงเฟ่ยอหลินจะรู้จุดประสงค์ของจักรพรรดิหีงอเป็นอย่างดี แต่เขาก็แสร้งทำเป็นประหลาดใจก่อนกล่าวขึ้นด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วน เรียนท่านหีงอตามตรงสำนักข่าวของข้าน้อยได้ยินข่าวลือที่ว่าเย่เย่รู้แหล่งที่มาของสมบัติโบราณ และได้ตรวจสอบหอการค้าอยู่เย่อยู่หลายหนแต่ก็ไม่พบสิ่งใดผิดปกติ ข้าน้อยไร้ความสามารถขอองค์จักรพรรดิทรงอภัย เนื่องจากสำนักข่าวพิราบฟ้าและหอการค้าอยู่เย่ได้จับมือเป็นพันธมิตรกันอย่างลับๆเซี่ยงเฟ่ยอหลินจึงตัดสินใจไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆให้กับราชสำนัก ทั้งสามได้ยินดังนั้นก็มองหน้ากันไปมาและถอนหายใจออกมาด้วยความผิดหวัง มีเพียงมเหสีเจียงเหยียนที่ไม่ยอมลดราวาศอกลงง่ายๆ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเจ้าจะอธิบายเกี่ยวกับสินค้าหายากพวกนั้นว่ายังไง เจ้าได้ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วอย่างนั้นหรือ เซี่ยงเฟ่ยอหลินที่เหลือบไปเห็นสีหน้าคาดคั้นของพระมเหสี เขาก็รู้ได้ทันทีว่าทั้งหมดเป็นอุบายของนาง เรียนพระมเหสีจริงอยู่ที่สำนักข่าวพิราบฟ้าเชี่ยวชาญในการสืบข้อมูล แต่เรื่องบางเรื่องก็เกินมือของข้าน้อย แต่จากการคาดการณ์ของข้าน้อยเย่เย่เป็นอัจฉริยะที่พันปีมีหน คอนะมีความสามารถเช่นเขาก็ไม่แปลกที่จะมีผู้อุปการะให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังงั้นหรือตงหมิงอยู่ขมวดคิ้วขึ้นจนเป็นปมเล็กๆแม้เขาจะไม่เชื่อคำพูดของเซี่ยงเฟ่ยอหลินในทันที แต่ก็ไม่มีคำอธิบายไหนสมเหตุสมผลไปมากกว่านี้อีกแล้ว หลังจากได้ยินคำตอบของเซี่ยงเฟ่ยอหลิน พระมเหสีเจียงก็ยิ่งตั้งข้อสงสัย ก่อนถามเจ้าสำนักขึ้นด้วยน้ำเสียงประชดประชัน น่าประทับใจจริงๆเจ้าสำนักข่าวพิราบฟ้ากล่าวยกย่องเย่เย่ราวกับรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ท่านต้องการสืบเกี่ยวกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเย่เย่จนถึงกับต้องลดตัวลงไปคบค้าสมาคมกับเย่เย่เลยหรือนี่ พระมเหสีล้อข้าเล่นแล้วที่ข้าน้อยกล่าวมาทั้งหมดเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้น อีกอย่างข้าน้อยกับเย่เย่เคยพบเพียงไม่กี่ครั้ง จึงไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดขอทรงอภัย เซี่ยงเฟ่ยอหลินหัวเราะเจือนๆออกมา พลางประสานมือหันหน้าไปทางพระมเหสีเจียง ท่าทีของเซี่ยงเฟ่ยอหลินทำให้จักรพรรดิทีงอและตงหมิงอยู่เริ่มคิดกันไปว่าต้องมีผู้ที่คอยหนุนหลังเย่เย่อีกทีหนึ่ง และวรยุทธ์ของเขานั้นจะต้องสูงกว่าเย่เย่อย่างไม่ต้องสงสัย หมดธุระแล้วเจ้ากลับไปได้ เมื่อเห็นว่าตงหมิงอยู่ไม่มีท่าทีจะถามต่อ จักรพรรดิทีงอก็โบกมือเป็นสัญญาณให้ทหารวังหลวงพาเซี่ยงเฟ่ยอหลินกลับไป เช่นนั้นข้าน้อยขอตัว เซี่ยงเฟยยอหลินประสานมือคำนับทั้งสามก่อนเดินออกจากท้องพระโรงออกไปพร้อมกับทหารเวรยาม ท่านตง พอเห็นตงหมิงหยูไม่รั้งเซี่ยงเฟยยอหลินเอาไว้ มเหสีเจียงก็ชักสีหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ แต่ตงหมิงหยูก็ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้นางหยุด วันนี้พอแค่นี้เถอะข้าขอตัว หลังพูดจบตงหมิงหยูก็ลดมือลงและเดินออกจากห้องโถงกลับไปยังจวนที่ราชสำนักเตรียมไว้ให้ จักรพรรดิหีกงอลุกขึ้นคำนับตงหมิงหยู พอเห็นทันสวรรค์เดินจากไปจนลับตา เขาก็หันมาตบหน้าชายาของตนด้วยความเกรี้ยวกราด พียะ โอย มเหสีเจียงที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ล้มพับลงกับพื้น เอามือกุมแก้มเอาไว้ด้วยความเจ็บปวด ก่อนเงยหน้ามองพระสวามีของนางด้วยความหวาดกลัว อย่ามาเล่นลิ้นกับข้าไม่อย่างนั้นสกุลเจียงของเจ้าจะต้องเสียใจ จักรพรรดิหีกงอใช้มือข้างหนึ่งเชยคางพระชายา พลางพูดกับนางอย่างเย็นชาก่อนเขาจะเดินจากไปทิ้งให้มเหสีเจียงอยู่ในโถงตามลำพัง เจียงเหยียนกุมใบหน้าที่ชอกช้ำด้วยความเจ็บแค้น แต่นางกลับเอาความแค้นทั้งหมดไปลงกับเย่เย่และเซี่ยงเฟยยอหลิน เซี่ยงเฟยยอหลินข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเย่เย่เลย นางพึมพำพลางค่อยๆลุกขึ้นด้วยร่างที่สั่นเทา หายใจเข้าออกอย่างช้าๆเรียกคืนความสุขุมกลับมา ทันทีที่นางกลับไปถึงพระตำหนักนางก็ออกคำสั่งให้สององครักษ์เจียงอูและเจียงคุนตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างเซี่ยงเฟยยอหลินและเย่เย่อย่างละเอียด เมื่อขี่หลังเสือครั้งหนึ่งแล้วย่อมลงได้ยาก เจียงเหยียนจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะเย่เย่และกอบกู้ศักดิ์ศรีของสกุลเจียงกลับมาอีกครั้ง อีกด้านหนึ่งเซี่ยงเฟยยอหลินที่เพิ่งกลับมาถึงสำนักก็เอนตัวลงนอนบนเตียง พลางนึกย้อนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้อย่างช้าๆ ไม่มีทางเลือกสินะยังไงข้าก็ต้องบอกเรื่องนี้ให้ท่านเย่ทราบ หลังจากไตร่ตรองได้พักหนึ่งเซี่ยงเฟยยอหลินก็ลุกขึ้นจากเตียงและเดินทางไปยังหอการค้าอยู่เย่ในทันที แต่เมื่อมาถึงเจ้าสำนักพิราบฟ้าก็เปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน สั่งให้คนขับรถมาหันบังเหียนกลับ ท่านเย่อภัยให้ข้าด้วยข้าช่วยท่านเท่าที่ข้าทำได้แล้ว แต่ราชสำนักกับทันสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่สำนักของข้าจะต่อกรได้ ในฐานะเจ้าสำนักเซี่ยงเฟยยอหลินจึงคำนึงถึงพวกพ้องของตนเป็นสำคัญ เขาตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัว ปลีกตัวออกมาและคอยจับตามองสถานการณ์อยู่ห่างๆ เย่เย่ที่ยังคงเก็บตัวฝึกฝนวรยุทธ์อย่างขมักเขม้น ก็ไม่ได้สนใจเสียงเกือกม้าที่ดังมากจากนอกหน้าต่าง อย่างไรก็ตามวรยุทธ์ขั้นจิตพิสุทธิ์ก็ไม่ใช่ขั้นที่ก้าวข้ามไปได้ในชั่วข้ามคืน เย่เย่รู้ดีว่าพลังปราณของเขายังไม่มากพอที่จะทลายกำแพงขั้นจิตพิสุทธิ์ได้ เขาจึงใช้เวลาที่เหลือทุ่มไปกับการฝึกเคล็ดวิชาหัตถเทวะต่อ เขาตั้งเป้าที่จะบรรลุเคล็ดวิชานี้ในระดับสูงให้ได้ในระยะเวลาอันสั้นเพื่อต่อกรกับศัตรูที่มีวรยุทธ์สูงกว่าโดยที่ไม่ต้องพึ่งพลังจากเกราะทมิฬ เมื่อระดับวรยุทธ์ไม่คืบหน้าเท่าที่ควร ในใจลึกๆของเย่เย่กลับโหยหาสงครามเพื่อดูดกลืนจิตวิญญาณของเหล่าศัตรูมาเป็นอาหารของมังกรอสรพิษ ในขณะที่เย่เย่ตกอยู่ในภวังค์ความคิดนั้นเอง เสียงเกือกม้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คนที่ก้าวขาลงจากรถในครั้งนี้ไม่ใช่ชายวัยกลางคน แต่เป็นสตรีรูปงามนางหนึ่งหลังจากลงจากรถม้านางก็ยืนเหม่อมองป้ายหอการค้าอยู่เย่อยู่นาน จนไปเตะตาลู่จุ้นเข้า เออ แม่นางไม่ทราบว่ามีอะไรให้ข้าช่วยไหมขอรับ ลู่จุ้นกล่าวต้อนรับด้วยสีหน้างุนงง เมื่อเสวี่ยออยู่กวาดตามองไปรอบๆก็พบว่าลู่จุ้นเป็นพนักงานเพียงคนเดียวของที่นี่ ทำให้นางอดถอนหายใจให้กับความไม่ใส่ใจในรายละเอียดของเย่เย่ไม่ได้ หอการค้านี้มีเจ้าดูแลอยู่คนเดียวงั้นหรือ ก่อนอื่นไปเรียกเถ้าแก่ของเจ้าว่า ข้าเสวี่ยออยู่ขอพบ เสวี่ยออยู่ หรือท่านก็คือเสวี่ยออยู่ผู้จัดการหอการค้าอยู่เย่สาขาหลักหลิงเฉิง ค่ะข้าจะรีบไปเรียกเถ้าแก่มาพบเดี๋ยวนี้ขอรับ เมื่อลู่จุ้นได้ยินชื่อของนางเขาก็รีบวิ่งขึ้นไปรายงานเย่เย่ในทันที บทที่ สองร้อยสาม สิบสี่ การพบกันอีกครั้ง เสวี่ยอหยู เจ้ามาได้ยังไงเนี่ย เมื่อเย่เย่ตามลู่จุ้นลงมาข้างล่าง ก็ต้องตกตะลึงกับโฉมงามที่ยืนอยู่ตรงหน้า ทำไมข้ามาไม่ได้หรือไง เสวี่ยอหยูที่ได้ยินเย่เย่ทักดังนั้น ก็แซงทำเป็นงอนทั้งๆที่ในใจตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง นับเป็นครั้งแรกที่นางได้พบเย่เย่ตั้งแต่ที่เขาเดินทางมายังหวางตู้ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อย เจ้าคงเดินทางมาเหนื่อยพักสักหน่อยเถอะเดี๋ยวข้าจะไปจองภัตตาคารสำหรับมื้อเย็นไว้ให้ เย่เย่รีบตอบด้วยสีหน้าเจื่อนๆเขาพยายามปิดบังสีหน้าที่เป็นกังวลเอาไว้ และดันหลังนางขึ้นไปที่ห้องชั้นบน เมื่อตกเย็นเย่เย่เสวี่ยอหยูและลู่จุ้นก็เดินทางไปรับประทานอาหารเย็นกันที่หอสู้เฉวียอ ภัตตาคารเลื่องชื่อในหวางตู้เย่เย่ได้จองห้องสำหรับพวกเขาทั้งสามเพื่อเป็นการต้อนรับการมาของเสวี่ยอหยู ผู้จัดการเสวี่ยอข้าได้ยินชื่อของท่านมานานวันนี้ได้พบนับว่าเป็นวาสนาของข้ายิ่ง จอกนี้ข้าดื่มให้ท่าน ลู่จุ้นดูยินดีกับการมาของแม่นางเสวี่ยอมากกว่าตัวเย่เย่อีกเสียอีก นั่นก็เพราะเขาจะได้ไม่ต้องนั่งทำงานหลังขดหลังแข็งอยู่คนเดียวอีกต่อไป นอกจากนี้การได้แม่นางเสวี่ยอมาช่วยอีกแรงจะทำให้เขาสามารถเจียดเวลาไปฝึกฝนวรยุทธ์ได้มากขึ้นอีกด้วย หลังจากได้ยินคำยกยอปอปั้นเสวี่ยออยู่ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่ได้ นางเหลือบตามองใบหน้าของเย่เย่และพูดขึ้น ที่จริงแล้วข้ามาหวางตู้เพื่อรายงานความคืบหน้าในการซ่อมแซมหอการค้าสาขาหลิงเฉิงเท่านั้นเจ้าค่ะ แต่ถ้าสาขาหวางตู้ขาดกำลังคนให้ข้าช่วยอีกแรงนะเจ้าค่ะ เสวี่ยอหยูพูดพลางหยิบแฟ้มบัญชีบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึงรายงานความคืบหน้าในการซ่อมแซมหอการค้ายื่นให้เย่เย่และมองหน้าเขาด้วยสายตาคาดหวัง เห็นได้ชัดว่านางไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อรายงานเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามเย่เย่ก็ไม่รู้ตัวว่าถูกจับจ้องอยู่ เขาใช้นิ้วชี้แตะที่ลิ้นและค่อยๆใช้นิ้วนั้นบรรจงตรวจสอบบัญชีทีละหน้าอย่างละเอียดก่อนที่จะส่งมันคืนให้เสวี่ยออยู่พร้อมพยักหน้า ไม่มีปัญหาเจ้าทำได้ดีมาก เย่เย่เอ่ยปากชมเสวี่ยออยู่ราวกับเป็นพนักงานทั่วไปคนหนึ่ง ก่อนยกจอกขึ้นดื่มเพื่อเป็นการขอบคุณแก่นาง ตาข้างหนึ่งชายไปมองใบหน้าของนางเล็กน้อย สำหรับที่สาขาหวางตู้นี้ข้าให้ลู่จุ้นเป็นคนจัดการเสวี่ยออยู่วันนี้เจ้าพักผ่อนที่หวางตู้ก่อนเถอะ วันพรุ่งค่อยเดินทางกลับแล้วก็ฝากบอกซูฉีจียอด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงข้าสบายดี เย่เย่พูดโดยที่ไม่ได้สังเกตเห็นใบหน้าที่ผิดหวังของเสวี่ยออยู่เลยแม้แต่น้อย แม้ว่าเสวี่ยออยู่จะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่เย่เย่ก็รับรู้ถึงความรู้สึกของนางเป็นอย่างดี แต่ด้วยสถานการณ์ในหวางตู้ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักเขาจึงไม่อยากให้นางอยู่ที่นี่นานเกินไป ดังนั้นเขาจึงทำเป็นไม่แยแสความรู้สึกของนางเพื่อให้นางกลับไป ข้าเข้าใจแล้ว เสวี่ยออยู่ก้มหน้าไปพักหนึ่งและตอบ เย่เย่ด้วยน้ำเสียงอ่อยๆก่อนตั้งหน้าตั้งตากินอาหารที่อยู่บนโต๊ะราวกับพยายามดื่มด่ำเวลาที่ได้อยู่กับชายผู้เป็นที่รักให้ได้นานที่สุด ลู่จุ้นที่นั่งฟังอยู่เงียบๆได้พักหนึ่ง ก็ขมวดคิ้วขึ้นอย่างไม่พอใจเขาลุกขึ้นคัดค้านการตัดสินใจของเย่เย่ในทันที เถ้าแก่ ท่านจะปล่อยให้ท่านเสวี่ยอกลับไปไม่ได้นะ แค่นี้ธุรกิจของพวกเราก็ซบเซามามากพอแล้ว ข้ายอมรับที่ผ่านมาข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการจัดการที่ดีต้องทำยังไง ข้าทำแบบสุกเอาเผากินมาโดยตลอด ข้าอยากได้คำชี้แนะจากแม่นางได้โปรดให้นางอยู่ต่อสักพักเถอะ ได้ยินดังนั้นเย่เย่ก็มองลู่จุ้นด้วยความประหลาดใจ เขานึกไม่ถึงว่าลูกจ้างของเขาจะสะสมความอัดอั้นตันใจถึงขนาดนี้มาก่อน ถ้าอย่างนั้นให้ข้าลดค่าแรงเจ้าลงครึ่งหนึ่งเอาไหมล่ะ เย่เย่สวนกลับอย่างไม่เกรงใจสหภาพแรงงาน ด้วยความเคารพต่อให้ท่านจ่ายค่าเท่าเดิม ข้าก็ไม่มีเวลาไปใช้อยู่ดีอีกอย่าง ถ้าได้แม่นางเสวี่ยอมาช่วยอีกแรง ข้าก็จะเจียดเวลาไปฝึกวรยุทธ์ได้มากขึ้น ได้โปรดพิจารณาด้วย เมื่อลู่จุ้นพูดจบเขาก็นั่งลงปล่อยให้เย่เย่เป็นคนตัดสินใจ พอได้ยินเหตุผลของลู่จุ้นเย่เย่ก็เอามือเท้าคางใช้ความคิดอยู่พักหนึ่ง มองหน้าเสวี่ยออยู่ทีลู่จุ้นทีก่อนจะหลับตาลงถอนหายใจออกมาและพูดขึ้นแบบขอไปที เออช่วยไม่ได้ให้เสวี่ยออยู่อยู่ที่นี่สักพักก็ได้ ถึงแม้เจ้าไม่อยู่ข้าจะสบายใจกว่านี้ก็เถอะ สำเร็จ เถ้าแก่เย่จงเจริญ เมื่อเห็นเถ้าแก่ยอมใจอ่อนลู่จุ้นก็ดีใจจนออกนอกหน้าเขาลุกขึ้นซดเหล้าชั้นดีเข้าปากครั้งแล้วครั้งเล่า จนหน้าแดงแจ๋ เย่เย่ที่พ่ายแพ้อย่างหมดรูปให้กับความใจอ่อนของตัวเอง ก็ได้แต่ก้มหน้ามองโต๊ะพลางคิดทบทวนถึงการตัดสินใจของตน เสวี่ยออยู่รู้สึกขอบคุณลู่จุ้นอยู่ในใจ และไม่ได้พูดอะไรออกมา เพียงแค่นางรู้ว่าจะได้อยู่ใกล้ ชิดกับเย่เย่ต่อนางก็มีความสุขยิ่งกว่าอะไรแล้ว เมื่อทั้งสามกินดื่มกันอิ่มหนำสำราญแล้ว พวกเขาก็เดินทางกลับหอการค้าหลังจากที่เย่เย่ส่งเสวี่ยออยู่ที่ห้อง เขาก็กลับไปที่ห้องของตนที่อยู่ข้างๆและตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนวรยุทธ์อีกตามเคย ก๊อกก๊อกแต่ก่อนที่เย่เย่จะนั่งขัดสมาธิลง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นสองครั้ง เมื่อเย่เย่เอื้อมมือไปเปิดประตู เขาก็พบเสวี่ยออยู่ยืนอยู่ด้านหน้า ใบหน้าสีแดงระเรื่อกับท่าทีเขินอายของนางทำให้เขานึกย้อนถึงวันคืนเก่าๆในหลิงเฉิง เย่เย่จดจ้องนางอย่างไม่ละสายตา จนทำให้สีหน้าของนางแดงก่ำขึ้นกว่าเดิม ทั้งสองยืนมองกันอยู่นานจนเสวี่ยออยู่พูดตัดบทขึ้น อย่าอย่าเข้าใจข้าผิดละมีคนผู้หนึ่งอยากพบท่านข้าเลยมาเรียก พอนางพูดจบนางก็รีบเบือนหน้าหนีด้วยอาการเขินอาย ก่อนที่ชายที่อยู่ด้านหลังจะปรากฏตัวขึ้น ชายผู้นี้สวมหมวกกุ้ยเล่ยอปิดบังใบหน้าเล็กน้อย พอเขาใช้นิ้วโป้งดันหมวกขึ้นอย่างช้าๆก็เผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยของชายวัยกลางคน นึกไม่ถึงว่าเพียงไม่กี่เดือนเจ้าก็เติบโตขึ้นถึงเพียงนี้ ข้าละซาบซึ้งซะจริงๆ เขาพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม ชายผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นเขาคือเหยียนลี่หยางที่หายตัวไปหลังจากการระเบิดในการต่อสู้กับทันสวรรค์กงเจิ้งที่หลิงเฉิงในครั้งก่อน ทันทีที่เขารู้ว่าเย่เย่ยอมรับพลังของอาราม เขาก็รีบเดินทางมายังหวังตู้โดยปลอมตัวเป็นหมาฝูคนขับรถมารับจ้างที่พาเสวี่ยออยู่มาส่งเพื่อปิดบังตัวตน เมื่อทั้งสองได้พบกันแล้วเสวี่ยออยู่ก็เดินฉักออกมาอย่างเงียบๆเพื่อไม่ให้เป็นการขัดจังหวะการสนทนาของพวกเขา เจ้าเป็นใคร เย่เย่แซงเป็นไม่รู้จักเขามาก่อน ข้าไงข้าเองเหยียนลี่หยางคนที่อุตส่าห์ใช้ไพ่ตายก้นหีบปกป้องเจ้าไง ลืมพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของข้าไปหมดแล้วหรือไง เหยียนลี่หยางยืดอกชี้นิ้วเข้าตัวอย่างภาคภูมิใจ เหยียนลี่หยาง ข้าก็พอรู้จักคนสกุลเหยียนอยู่บ้าง แต่ไม่ยักจะคุ้นชื่อนี้เลยบางทีเจ้าน่าจะจำคนผิดแล้วล่ะ เมื่อได้ยินชื่อเหยียนลี่หยางเย่เย่ก็ทำเป็นขมวดคิ้วพลางทบทวนความจำอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ส่ายหน้าราวกับไม่เคยมีคนคนนี้อยู่ในเศษเสี้ยวของความทรงจำ